สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวโปรแกรม Panya อี พี นะครับหรือว่า Panya Exam Prep นะครับเป็นตัวที่ต่อยอดมาจากตัว Panya AI นะครับในการที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถ ใช้ในการเตรียมตัวสอบนะครับโดยที่นักเรียนสามารถที่จะเลือกประเภทของการสอบนะครับก็จะมีรายชื่อวิชาต่างๆ ตั้งแต่ PAT นะครับ GAT ONET วิชาสามัญนะครับ TPAT อะไรก็แล้วแต่ A-LEVEL นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ เลือก โจทย์นะครับต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ สมมติว่าผมลองเลือกความถนัดทั่วไป GAT นะครับ ก็ก็จะให้เราตั้งเป้าหมายคะแนนว่าเราอยากจะได้คะแนนของ GAT เนี่ยสักเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเอาเป็นสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถพิมพ์ จำนวนคะแนนที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็ดูว่าเรามีเวลาเตรียมสอบเนี่ยประมาณกี่วัน สมมติว่าเราอาจจะมีเวลาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ AI เนี่ยสร้างแผนการเรียนรู้นะครับเขาก็จะไปทำการประมวลผลว่าในวิชา GAT เนี่ยมันต้องมีสอบในหัวข้อไหนบ้างนะครับ เขาก็จะทำเป็น ตัวบูปินข้อสอบออกมานะครับ โดยที่เนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเขาจะแบ่ง ในส่วนของการอ่านเชิงวิเคราะห์นะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์การเขียนเชิงวิเคราะห์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับ โดยเขาก็จะเอาไอ้ข้อสอบบูปินตรงนี้ทำเป็นตารางเรียนรายสัปดาห์นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่า ในจำนวนที่เรากำหนดไว้ สามสิบ วันเนี่ยนะครับ เราจะต้องอ่าน หรือทำการทบทบทวนนะครับในหัวข้อไหนในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าใช้วันวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าก็คือใช้เวลา เก้า วันนะครับ หัวข้อที่ สอง การเขียนเชิงวิเคราะห์ก็ใช้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ ไล่กันไป นะครับ โดยที่ เวลาเราทำตารางเรียนรายสัปดาห์เนี่ยนะเราก็จะมีปฏิทินนะครับที่จะมีวงกลมให้นะครับ บอกว่า สามสิบ วันจะไปจบที่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะทำการ check mark นะครับว่าถ้าเราเกิดเราทบทวนเรื่องนี้แล้วทำโจทย์อะไรเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ไปนะครับเขาก็จะทำการอัปเดตตารางเรียนรายสัปดาห์ให้เรานะครับ โดยที่ระบุว่าโอเคเราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ยังคงเหลืออีก แปด วันนะฮะแล้วก็อัปเดตปฏิทินให้เราให้เราเห็นว่าในใน progress ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราใช้เวลาใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำของสัปดาห์นี้นะครับของวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการอัปเดต progress ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยเราเสร็จไปแล้วหนึ่งใน หก สัปดาห์นะครับแล้วก็คิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ progress ตรงนี้นะครับอ่านะครับอ่าพอหลังจากนั้นที่เรา ได้ ตารางเรียนรายสัปดาห์แล้วนะครับ เราก็ไปดูที่คลังข้อสอบนะครับเขาก็จะทำการเอาไอ้ตัวบูปินตรงนี้นะครับมาใช้ในการที่จะ ทำเป็นหัวข้อในการสร้างแบบทดสอบนะครับ ซึ่งก็จะสร้างได้ครั้งละประมาณ ห้า ข้อนะครับ แต่เราสามารถทำซ้ำได้นะครับ สมมติว่าเราเลือก การอ่านเชิงวิเคราะห์นะครับ เราคลิกเข้าไป นะครับ AI ก็จะทำการ สร้างไอตัวข้อสอบในหัวข้อนั้นให้เราประมาณ ห้า ข้อนะครับ แล้วก็ให้เราลองทำดู นะครับ เราสามารถสร้างสร้างเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็จะให้เป็น โจทย์มานะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็สามารถอ่านแล้วก็ติ๊ก นะครับ ติ๊ก นะครับ เช็คไปนะสมมติผมตอบข้อนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบนะครับ นะเขาก็จะบอกเช็คข้อที่ถูกที่เราตอบถูกและตอบผิดนะครับ โดยที่มันจะมีคำอธิบายนะครับ สามารถดูคำอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงตอบผิดนะครับ ก็ที่ถูกก็สามารถดูได้เหมือนกัน นะครับ อ่าเนี่ยข้อนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วนะครับ เราก็อยากจะไปที่คลังข้อสอบ หรือเราอยากจะทำข้อสอบชุดนี้ นะครับ ทำข้อสอบในหัวข้อนี้อีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถกดนี้เพื่อเริ่มทำข้อสอบนะครับ มันก็จะทำให้ทำการสร้างข้อสอบอีก ห้า ข้อนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ให้เราทำนะครับ และพอเราทำข้อสอบนี้เสร็จแล้วเนี่ยในหัวข้อของของเรื่องนี้มันก็จะทำการไปหาค่าเฉลี่ยคะแนนเอานะครับ สมมติอ่ะเราตอบ นะครับตอบไปอีก นะครับอ่ะลองตอบส่งนะตอนนี้เราได้ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถูกสองข้อ นะครับอ่าเรากลับไปที่คลังข้อสอบงั้นพอเราก็จะเห็นว่าตรงนี้เราทำแล้วสองครั้งนะครับในหัวข้อนี้ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูวิเคราะห์ผลนะครับเขาก็จะเอาค่าเฉลี่ยนะครับโดยที่เราบอกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ GAT หนึ่งร้อยยี่สิบมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเนี่ยนะครับเขาก็จะตีคิดว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คะแนนที่เราทำได้ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะห่างจาก ตัวเป้าหมายเราลบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง ทำความเข้าใจหรือว่า ทำโจทย์ เรื่องนี้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้คะแนนได้มากขึ้นนะครับหรืออาจจะไปทำในหัวข้ออื่นด้วยเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเราอยากได้การวิเคราะห์นะครับถึงจุดจุดอ่อนจุดแข็งของเรานะครับจากข้อสอบที่เราทำไปแล้วนะครับก็กดวิเคราะห์ นะเขาก็จะไปทำการวิเคราะห์ข้อมูลออกมา แล้วก็ดูจากก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับเขาก็จะออกมาว่าเนี่ยจุดอ่อนที่พบนะครับ นะ เนี่ยเรื่องตรรกะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับวิธีการปรับปรุงนะครับเราก็สามารถที่จะ copy ไอ้ตัว รายงานสรุปอันนี้ออกมาได้หรือว่าถ้าเกิดว่าหัวข้อไหนที่เราที่เป็นจุดอ่อนของเรา นะครับเราก็อาจจะ copy นะครับตัวตัวจุดอ่อนตรงนี้เราก็ไปถาม AI Coach นะครับ ช่วย ให้ช่วย ติวเรื่องนี้ ให้หน่อย โดย สร้าง โจทย์ ให้ฝึก ทำนะครับแล้วก็ใส่โจทย์เข้าไป AI ก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ จะทำการสร้าง นะครับ ตัวติวเตอร์นะครับ เนื้อหาให้เรานะครับ เราก็ลองอ่านดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยฮะเป้าหมายของเราวันนี้คือเข้าใจหลักการฝึกฝนนี้นะครับ แล้วก็เริ่มจากทบทวนหลักการนะครับ เขาก็จะเอาหลักการมาให้เราให้เราให้เราฝึกนะครับ แล้วก็เริ่มมีโจทย์ให้นะครับ แล้วก็ลองอ่านแล้วก็ลองดูนะครับ แล้วก็มีเฉลยให้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ AI Coach เนี่ยก็จะสามารถช่วยติวนะครับในจุดที่เราอ่อนนะครับได้นะครับ หรือแม้แต่ว่าอย่างในคลังข้อสอบเองก็ตามนะครับ สมมติว่าเราเราลองทำข้อสอบอีกอีกสักชุดหนึ่งนะครับ ให้สร้างข้อสอบอีกห้าข้อขึ้นมานะครับ อ่ารอสักพักหนึ่งสมมติว่าเราตอบนะครับ นะครับ ส่งคำตอบไปอ่ะอันนี้ถูกข้อเดียวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะดูว่าถ้าสมมติว่าอันนี้โจทย์ข้อนี้เราตอบผิดนะครับ เราก็ทำการ copy นะครับ แล้วก็ไปถาม AI Coach นะครับ พิมพ์เข้าไป ช่วยสอนวิธีคิดให้หน่อยนะครับนะครับเขาก็จะเอาโจทย์ข้อนี้มาแล้วก็ทำการอธิบายให้เราฟังนะครับเนี่ยนะครับนะฮะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาอัตราส่วนนะครับเขาจะอธิบายให้ละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเอาข้อสอบนะครับที่เราทำผิดนะครับและแล้วทีเราดูเฉลยตรงนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ อยากได้วิธีทำที่ละเอียดนะครับ อยากได้วิธีคิดที่ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็เอาไปใส่ใน AI Coach นะครับในการพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับให้นักเรียนใช้ในการเตรียมสอบนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ ก็อาจจะคอมเมนต์นะครับ หรือว่าติดต่อมาได้นะครับยินดีพูดคุยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ